สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้าน เค แทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับน้องออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 19 นะคะ กรกฎาคม 2564 นะคะ น้องก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็น L3608SP นะคะ ใบมีดคานบนนะคะ เข้ามานำเสนอให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกัน ตัวนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ สดสดร้อนๆเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 59 นะคะ L3608SP ปี 59 นะคะ ราคา 380,000 บาทนะคะ ดาวอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถดาวได้นะคะ ราคาดาวอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้อุปกรณ์จะเป็นชุดใบมีดคานบนนะคะ แล้วก็ผานพรวนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะแวะเข้ามาลองรถลองเครื่องนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันเลย เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะ รถปี 59 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 888 ชั่วโมงนะคะ 888 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหารถ 36 แรงอยู่ก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าเลยเนาะ รถสวยมากนะคะ ทั้งยางหน้ายางหลังนี่คืออยู่ที่ 99% นะคะ ยางสวยทุกเส้นนะคะ ทั้งยางหน้ายางหลังนะคะ ลูกค้าสามารถดูเครื่องนะคะ ดูเครื่อง L3608SP นะคะ นี่ ลูกค้าท่านไหนที่หารถเงินดาวอยู่ก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้นะคะ L3608SP นะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ จดทะเบียนปี 59 ด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 55,000 บาทเท่านั้นนะ ดูสีกระทะล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถไร่นะคะ รถไร่รถเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่เคยตัดท่อนไม่เคยแกะเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถเงินดาวนะคะ ดาวน้อยๆผ่อนสบายระยะเวลาผ่อนอยู่ที่สูงสุดได้ 6 ปีนะคะ ดาวสูงสุดระยะเวลาการผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 6 ปีกันเลยนะคะ ดาวได้นะคะ ผ่อนได้ทั้งรายเดือนรายปีราย 6 เดือนนะคะ ตามแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูมาชมรถก็สามารถแวะเข้ามาได้ทุกวันนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ K Tractor ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ 085-852-9515 นะคะ 080-092-4292 นะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยากเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ข้างหลังเป็น 3 ชิ้นนะคะ พร้อมกับตัวปั่นโรตารี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราทักทายเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ จะทักไลน์เข้ามานะคะ หรือว่าจะทัก Facebook เข้ามาก็ได้ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้รุ่นไหนตามหารุ่นไหนก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้นะคะ K Tractor ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ L3608SP ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ มีความคล่องตัวนะคะ เหมาะสำหรับงานไร่งานนาที่ ต้องการความคล่องตัวนะคะ คันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ก่อนจะจัดส่งลูกค้านะคะ ร้านก็จะมีการเช็ครายละเอียดให้ลูกค้ารอบคันนะคะ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คจุดรั่วซึมนะคะ พร้อมมีรับประกันนะคะ ให้ลูกค้า 3 เดือนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีรับประกันหลังการขาย 3 เดือนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube นะคะ K Tractor รถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ Facebook K Tractor นะคะ Line 085-852-9515 นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามนะคะ 085-852-9515 นะคะ 080-092-4292 นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ